ดีครับ
เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ขอสรุปรายงานผลการประชุมศรส ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และผู้อำนวยการศรส ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุม โดยคุณธาริศเพ็งดิต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และคณะกรรมการศรส จะเป็นผู้สรุปรายงานผลการประชุม และคุณสิริมาสุนาวิน จะเป็นผู้แปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ศูนย์รักษาความสงบหรือศรส มีผลการประชุมสมควรแจ้งพี่น้องประชาชนทราบดังนี้ครับ เรื่องที่หนึ่งตามที่ศรสได้แต่งตั้งพลตรีสุรชาติจิตแจ้งหัวหน้าส่วนประชาสัมพันธ์และสารสนเทศกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าคณะเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณถนนแจ้งวัฒนะที่มีพระพุทธอิสระเป็นแกนนำเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ต้องใช้เส้นทางดังกล่าวและต้องติดต่อราชการกับหน่วยงานบริเวณนั้น ศรสรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ต้องแจ้งแก่พี่น้องประชาชนทราบว่าการเจรจาดังกล่าวระหว่างคณะเจรจาของศรส กับพระพุทธอิสระไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากแม้ว่าคณะผู้เจรจาจะได้ยื่นข้อเสนอที่ทั้งสองฝ่ายควรจะประนีประนอมกันได้ก็ได้รับการปฏิเสธจากพระพุทธอิสระทุกครั้งตัวอย่างเช่นการที่พระพุทธอิสระเรียกร้องให้พลเอกนิพัทธ์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมนอนค้างในที่ชุมนุมสามวันสามคืนแต่พลเอกนิพัทธ์ก็ยอมที่จะนอนค้างได้หนึ่งคืนตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง หกนาฬิกาของวันรุ่งขึ้นเพราะเห็นว่าน่าจะเพียงพอแล้วและยังยินดีให้ผู้ชุมนุมย้ายไปชุมนุมใต้อาคารกระทรวงกลาโหมด้วยซึ่งพระพุทธอิสระก็ยืนยันปฏิเสธเพียงอย่างเดียวให้ศรสต้องปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อเรียกร้องให้ผู้อำนวยการศรส หรือปลัดกระทรวงกลาโหมต้องรับรองด้วยตำแหน่งและชีวิตหากเกิดอันตรายใดๆกับผู้ชุมนุมแม้เพียงปลายเล็บข่วนซึ่งศรสไม่อาจปฏิบัติตามได้เพราะล้วนเป็นข้อเรียกร้องที่ไม่สมเหตุผล เนื่องจากในปัจจุบันมีการสร้างสถานการณ์โดยการก่อเหตุร้ายต่างๆอย่างต่อเนื่องและศรสเองก็มีข้อจำกัดในการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ตามคำพิพากษาของศาลแพ่งดังที่เป็นที่ทราบทั่วกันแล้วนั้นอย่างไรก็ตามศรสก็ ไม่นิ่งนอนใจต่อความเดือดร้อนของประชาชนและจะได้หาแนวทางมาตรการอื่นๆเพื่อเปิดถนนแจ้งวัฒนะและสถานที่ราชการในบริเวณดังกล่าวโดยเร็วต่อไป ตามนโยบายของสรสร่วมกับส่วนราชการต่างๆได้เห็นถึงความจำเป็นและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนจากการปิดกรุงเทพมหานครของปปส.โดยเฉพาะสถานที่ราชการดังนั้นเพื่อให้สถานที่ราชการสามารถกลับมาเปิดบริการประชาชนได้ตามเดิมสรสร่วมกับส่วนราชการจึงได้ดำเนินการเปิดสถานที่ราชการต่างๆที่ถูกปิดให้สามารถเปิดทำการได้แล้วถึงหกสิบหกแห่งเหลืออีกเพียงบางแห่งเท่านั้นที่ยังถูกผู้ชุมนุมปิดล้อมอยู่แต่หลังจากที่ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาส่งผลให้สรสไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่เป็นสาระสำคัญตามกฎหมายได้เป็นผลให้กปปสยังคงนำมวลชนเคลื่อนไปตามสถานที่ราชการที่เปิดแล้วและบริษัทเอกชนหลายแห่งโดยปิดล้อมและคุกคามขับไล่ข้าราชการไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่ดังเช่นเมื่อวานนี้กลุ่มกปปสได้นำมวลชนไปปิดล้อมกรมราชทัณฑ์และอาคารชินวัตรหนึ่งและสองและเช้าวันนี้ได้นำมวลชนไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลถนนสนามบินน้ำและกรมการข้าวซึ่งสรสเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดทั้งทางอาญาและทางแพ่งจึงได้มีหนังสือแจ้งกำชับยังปลัดกระทรวงทุกกระทรวงให้แจ้งหน่วยงานทุกหน่วยงาน ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีการละเว้นเป็นอันขาดและเรื่องสุดท้ายครับจากกรณีที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ยื่นฟ้องแกนนำกปปส.ต่อศาลแพ่งซึ่งศาลได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวโดยให้กลุ่มผู้ชุมนุมเปิดทางเข้าออกอาคารบริษัทปตท.รวมทั้งขนย้ายทรัพย์สินอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการชุมนุมออกไปจากบริเวณชุมนุมและพื้นที่โดยรอบอาคารเป็นการชั่วคราวนั้นสรสเห็นควรให้ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและหน่วยงานต่างๆของรัฐที่ถูกกปปส.ปิดล้อมให้ได้รับความเสียหายดำเนินการตามแนวทางดังกล่าวโดยเร่งด่วน และในวันนี้เองนะครับสรสได้รับแจ้งว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ตั้งอยู่บริเวณถนนแจ้งวัฒนะได้ถูกกลุ่มผู้ชุมนุมนำโดยพระพุทธอิสระปิดล้อมบุกรุกและยึดถือครอบครองพื้นที่โดยรอบอาคารใส่กุญแจคล้องโซ่ประตูอาคารตัดน้ำตัดไฟทำลายห้องควบคุมกระแสไฟฟ้าสำรองห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าทำงานซึ่งได้กระทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันทำให้เกิดความเสียหายกับคดีพิเศษที่อยู่ในการดำเนินการของกรมสอบสวนคดีพิเศษทำให้คดีเกิดความล่าช้าล่าช้าและมีคดีจำนวนไม่น้อยใกล้จะขาดอายุความสำนวนคดีเอกสารสำคัญข้อมูลสำคัญทางคดีทรัพย์สินของราชการทรัพย์สินส่วนตัวของราชการวัสดุอุปกรณ์ที่มีไว้ใช้ในการปฏิบัติราชการ ปรากฏว่าต้องเสียหายหรือสูญหายไปกับไปกับการกระทำของผู้ชุมนุม และประการสำคัญ พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเสียหายและเดือดร้อนจากการกระทำผิดในคดีพิเศษทั่วประเทศ แล้วตกเป็นผู้เสียหายไม่สามารถเข้าแจ้งเหตุร้องทุกข์หรือกล่าวโทษ ให้กรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดหรืออาชญากรได้ เช่น ความผิดเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่ คดีคุ้มครองผู้บริโภค คดีสิ่งแวดล้อม คดีความผิดเกี่ยวกับการเงินการธนาคาร และคดีอื่นๆเป็นต้น การกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมดังกล่าวเป็นการใช้สิทธิโดยไม่สุจริตหรือใช้สิทธิเกินส่วนทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนทั่วไปและกรมสอบสวนคดีพิเศษ โดยค่าเสียหายที่อาจคำนวณเป็นเงินได้ ขณะนี้มีจำนวนสูงหลายล้านบาท และยังไม่นับรวมค่าเสียหายอันมิอาจคำนวณเป็นเงินได้ที่เกิดกับประชาชน และความเสียหายในการดำเนินคดีทั้งในปัจจุบันและอนาคตด้วย และในวันนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีหนังสือแจ้งอัยการสูงสุด ขอให้แต่งตั้งพนักงานอัยการเพื่อฟ้องพระพุทธอิสระเป็นคดีแพ่งในข้อหาละเมิด ขับไล่เรียกค่าเสียหาย และขอให้ศาลมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวด้วยแล้ว ทั้งนี้เป็นการดำเนินการตามแนวทางที่ศรส.ได้แจ้งให้ทุกส่วนราชการที่ถูกปิดล้อมดำเนินการทำนองเดียวกับที่ศาลแพ่งสั่งคุ้มครองชั่วคราว ให้ขับไล่ผู้ชุมนุมออกจากบริเวณอาคารบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนั่นเอง จึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกันครับ
Ladies and gentlemen, I would like to bring your attention to some updates from the Center for Maintaining Peace and Order, or the C M P O. Following the negotiation between the negotiating team of the C M P O, led by Major General Surachate Jitjang and Buddha Isara, with an aim to reopen Chaeng Watthana Road, it is reported that the negotiation negotiation is not successful, since even though compromise offers have been given to Buddha Isara, he is still insisted on his impractical request, particularly a request that the authority must guarantee a maximum security for the protesters with their positions and lives. However, the C M P O will explore other measures to reopen Chaeng Watthana Road and government agency in this area as soon as possible. The next point concerns the C M P O's attempt to reopen government agencies for general services. So far, a total of sixty-six agencies have resumed their functions. However, in light of the civil court's ruling, the P D R C protesters continue to block an access to several government agencies and private companies, including recently.
The Department of Corrections, Shinawatra Towers, the Government Lottery Office, and the Rice Department. Therefore, the C M P O has requested the head of all government agencies being affected by the protester action to file a complaint to the police for both civil and criminal actions within twenty-four hours. And finally, based on the legal action of the P T T Public Company Limited, leading to the interim injunction rendered by the civil court against the protester who have blockaded the company. Today, the Department of Special Investigation, or D S I, has requested the Attorney General to take civil action against Phuttha Itsara to seek a similar interim injunction and also damages for impacts arising, arising from the protester action, including interruption of the investigation of all ongoing s-, special cases, loss and damage of equipment used for D S I operation, and personal property of government officers, and importantly, difficulty faced by people who need to file a complaint to D S I. So far, estimated damages are as high as several million baht, excluding damage in the present and future that cannot be calculated in cash. And in this connection, the C M P O would like to suggest government agency or state enterprises being occupied by the protester to urgently take a similar legal action. And that wraps up today's C M P O meeting. The press conference will resume again tomorrow by one P M
สรสจะสรุปรายงานผลการประชุมให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงการดำเนินการของสรสเป็นประจำทุกวันเวลา สิบสามนาฬิกา สำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ